แล้วมันเถอะลบมากกับว่ามันอายุ48 ปี
เพราะว่าปั่นมุ่นมาทอกันผมก็เลยลงแข่งเล่า
จะไปหาสู่น้ำพอแม่เนาะ
แพ้เพราะหลายราคา59คะแนนผมเลยว่าปี68เจอกันอีกนะพ่อสนอก
เนี่ยไปหาสู่กับพอแม่ พอสมศักดิ์มาเสียไปแต่จะไปสู่กับเล่า
ครับมักการเมืองมักท้องถิ่นมาแต่น้อยไอ้ไส้เมียหามกับพ่อฟังเมียเต่าหามกับพ่อฟังเพราะว่าอยากเป็น นะครับอยากพัฒนาบ้านเมือง
หมู่
แต่ว่าบุญมันบ่ฮอดเนาะก็แล้วแต่มันเนาะ
หมู่ก็เหย้าซุปกับปลานักอ้อมไปเรื่อยบ่
แม่น
เอา
บ่กล้าลงแต่หยาดเพชรบ่กล้าลงเหงาตะเมียลง
เนี่ยเป็นกำนันเนี่ย
โอ้ผู้ใดเลยเย็น
กำนันน้องคอน เมื่อมันอาศัยเมียกินเลย โอ้ยเทียนสีไหนเป็น เสือไว้คือเห็นน้ำพอนี่มันสมา ลงพาย ลงพาย เฮ้ย ยังสแตนอัพอยู่มันอยู่โคราชเอาโหลดเนาะในหัว
คู่เปิดสนามเป็นประเภทนั่งไม่เกิน40ฝีพาย นายหัวนายท้ายกรรมการเช็คแล้วนั่งเกินไม่ได้ นั่งเกินจะถือว่าท่านฟาว
นี่อีกครั้งหนึ่งครับ กรรมการยกปืนแก๊ปขึ้นเหนือศีรษะ เทวดาคือเป้าหมายปลายทาง
ปืนหยังเกาะ
ปืนแก๊ปปืนแก๊ป
โอ้ย อีท่านเขาว่าละท่านกำนันปืนแก๊ปพอนะ
โอ้ยปืนมันย่างปืนยางดีได้หัน
อย่าตัวเด้อนางอยู่นี่แต่ทหารเก่าเด้อเนี่ยกระได
ปืนมันย่างง่อยเด้อโอ้ย
ปืนแก๊ป
ฝ่ายสแตนเดียดตัวเด้อผู้เมื่อเลย
โอ้ แพงเนาะได้เนาะยิ่งกับแม่นเด้
3,500เด้อ ถือกันได้ยังไงดิ
มาถือกันเด้ราคาหนึ่ง
ทั้งมาถือกันในลากเอาว่าสัน
<laughs> โอ้ยมาพอขี่กับมวยเก่าละบัดนี้
เอาละครับนิ่งแล้วนิ่งอีกครับ กรรมการก็บอกว่ายังไม่เสมอนะครับหัว ยังเหลื่อมยังล้ำสูงต่ำดำขาวไม่ปล่อย ท่านผู้ชมก็ใจจดใจจ่อ ก็เริ่มเบื่อขี้หน้ากรรมการเหมือนกันนั่นแหละปล่อยมาเถอะ ส่วน ไป
ทางด้านออกมาหลายพี่น้องครับเพื่อมันก็จะไหลมาเรื่อยๆ
บ้านไหนล่ะนั่นเอ้ย บ้านไหนหันเอ้ย ไปแม่ เมื่ออาเสียบด้วยโม
เพื่อกำลังจะมาเด้อล่ะเด้อระวังไปขวางไปเด้อ
มาแล้วเราจะไปแบ่งเลียนกลางให้เขาที่หัน
โอ้
มันขึ้นตำบลคำน้ำแซ่บวลินชำราบส่วนหงแก้วกระดิ่งทองครับสมญานามนั้นที่ตั้งไว้ให้ พยัคฆ์ร้ายจากดินแดนไม้ดอกไม้ประดับครับหนองขอนหงแก้วกระดิ่งทอง
หงแก้วกระดิ่งทองก็เคยไปทำการแข่งขันที่สนามกำมลาไสยนะครับลูกพี่ใหญ่ นางพญานาคีก็ไปแล้วแถวแถวกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด โดยมีท่านชวลิตยิ่งยศ เชิญครับพี่น้องชาวเรือครับทุกลำครับ บรรจุผีพายแล้วนำเรือไปที่จุดปล่อยเลยขอความร่วมมือกับพี่น้องชาวเรือด้วย ทุกลำเลยครับทุกลำเลยครับ
เป็นไงโอเว่นมาซอยเด้อโอเว่นเด้อโอเว่นสวัสดีครับ ว่าหนานักครับแตกครับ
ใช่
ผู้นี้แต่ผู้รับเหมาก่อสร้างให้ผม
โอ้หมอนั่นเป็นโอเว่น
เนาะ
หมอนั่นโอเว่น
ลูกพี่โอเว่นเนี่ยบักโอเวอร์
บักเบอร์เยอะ
อะไร
หมานเว้ยโอเว่นเอ้ยพญายัดจะใส่พญายัด
เดี๋ยวมีข้าวลูกทุ่งพันเดือนที่แกงข้าวเด้อแต่ละสนามที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เดี๋
เดี๋ยวเชิญไปกินข้าวป่าด้วยกันนะครับ
ครับ
ของตัวเอง สถานีรถไฟ เจอใครไม่เจอมาเจอกับ พยัคฆ์ร้ายจากดินแดน ไม้ดอกไม้ประดับวันนี้แม่กำนันจันเพ็ญมาพร้อม อยู่หลังผมนี่กำนันเพิ่น กำนันคนเก่งใช่ล่ะ
ก็ดีใจน้ำมูน้ำพวกอยู่แต่ว่าก็เสียใจน้ำได้เมียเพราะเป็นผู้เป็นคน
หงแก้วกระดิ่งทองครับ
เพราะว่าเมียเป็นกำนัน
ของแท้ต้องมี กระดิ่งห้อยคอล่ะครับ
หงแก้วกระดิ่งทองเคยไป สร้างชื่อเสียงโด่งดังที่สนามกำมลาไสยมาแล้วพี่น้องจากหนองขอนถ้าผมน้อยๆพวกผมจำได้หงแก้วกระดิ่งทอง
เนี่ย ตั้งแต่พ่อใหญ่หน่อยตั้งแต่หมอมาเป็นข้อหนึ่ง
แมน โอ้ยผมแลนน้ำเบิงหมดสันผมมักซื้อเหล้า
น้องมาจะไปทำงานอยู่ต่างประเทศเรา
หงแก้วกระดิ่งทอง
แต่ว่าปีนี้มาร่วมคนรุ่นเก่า ลงเรือหัวแก้วกระดิ่งทองอยู่ครับ
อ๋อฝีพายโอท็อปเนาะ
ครับพี่ไปโอท็อปครับแต่เป็นคนชุมชนในนครอย่างเดียว
ขอเพียงมีแต่
เป็นลูกเขยก็เอา
ขอเพียงมันไม่ได้บุญแกงเนื้อได้อาจารย์ไปป่ะ
เนี่ย
ทีมงานของแก้วกระดิ่งทองลงพายเรียบร้อยครับท่านผู้ชม จับตาดีๆจับตาตัวเองจะไปจับตาเพื่อนเขากันดู
จ้า
เอาละไว้ตอนนี้นางพญาภาคีพยายามฉีกตัวหนีออกมาก่อนแล้วแต่ไม่ลดละความพยายามในหงแก้วกระดิ่งทองพยายามจะไล่ประกบกอดขอหอมแก้มแถมด้วยราหนีไม่ยอมเลิกลาไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยนางพญานาคีนี่นางพญานาคีนี่นางพญานาคีนี่หงแก้วกระดิ่งทองบนพิธีตามมาและสุดท้ายก็ เส้น
ไอ้
ชัย
นะครับรอฟังผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาเป็นยืนบังเสียงเข้ากับหายไปเรื่อยได้ระบาดเลย แล้วระหว่างของแก้วกระดิ่งทองร่องน้ำเงินพบกับนางพญานาคีร่องน้ำแดงผู้ชนะได้แก่ร่องน้ำแดงนางพญานาคี สำหรับคู่ต่อไป เป็นเที่ยวที่3สายบีนั่งไม่เกิน40ฝีพายสาวสวยเมืองวารินร่องน้ำเงินพบกับนางคำแปลงร่องน้ำแดง
ดูคู่นี้
ไป คำแรงคำแรงจะแรงหรือไม่ล่องน้ำสีแดงบอกว่ามาแรงวันนี้เป็นวันอาทิตย์จะลิขิตตัวเองได้ชนะหรือไม่สาวสวยเมืองบารินพยายามฉีกตัวหนีออกมาก่อนแล้
และปรากฏฉีกตัวออกมาสาวสวยเมืองวารินฝั่งตรงข้ามในคดีอย่างตัวตรงเดียวจำไว้ใส่เต็มแรงแซงออกมาก่อนเล็กน้อยหนีตลอดรถถุงเชิงละไว้สาวสวยเมืองวารินนางขับแสงจากทันไม่ทันเอาละไว้แล้วความและความทวีปั๊บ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 จะทันไม่ทันจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันเอาละไว้นางขับแสงจะทันไม่ทันขับแสงจะทันไม่ทันขับแสงจะทันไม่ทันสาวสวยเมืองวารินแล้วก็ปล่อยพายหงายมือ
ว
ไปเรือไหลเข้า เส้นไทย
อันเจ้าหน้าที่ขา อันเซ่จากก็มือจวดจวดเนี่ยมันเสียผู้ใดเนาะบาทเนี่ยเนาะ อย่าบอกนะว่าเสียนาง ไอ้มันเหี้ยบ้านนางติสนาบาทนี่ เอาไอ้พระดอนผู้ใดเอิ้นเล่าเราก็ชี้เรียกมาหาเจ้า ถามหาน้องแตงโมมาท่านแต่พ่อ
ผลการ ตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับระหว่างสาวสวยเมืองวารินร่องน้ำน้ำเงินพบกับนางคำแปลงผู้ชนะได้แก่ร่องน้ำน้ำเงิน สาวสวยเมืองวาริน
เอาละครับตอนนี้เที่ยวที่
เมืองคงเนี่ยโว้ยสุดยอดครับ ในทวนนะครับแกงอยู่สนามราศีสไลด์กับไทยปัด
เทศบาลเมืองโค้งสมัยตะกี้เนาะนะครับล่าสีสไลด์
ผมพากไปน้ำกั้นหลอดไปน้ำ เยอะเลยล่ะ ไปหอดสะพานพระลานแปดไปได้บ่าวพันกันเหนียวนี่
แจ้งให้ทราบนะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ครับสอนพญาเจ้าแม่คำสิงครับเชิญที่จุดปล่อยครับเทพอมรินทร์วารีนางคำแปลงสาวสวยเมืองวารินถ้ากินน้ำแล้วก็ขึ้นไปจุดปล่อย ครับปีลองลม
คู่นี้ถือว่า
ตามสิทธิบัตร
เชิญครับ
ตามสิทธิบัตรนะครับนำเรือนะครับขึ้นไปที่ จุดปล่อยนะครับ ให้พร้อมที่จุดปล่อยครับ
รายงานตัวเรียบร้อย
เกียงไกรลาดบ้านไหนไกล
เกียงไกรลาดในบ้านกอกครับ
บ้านกอก ครับปิวเด
ตามปิวก็วังยางครับ
วังยาง
คนละฝั่งมูล
อินทรีอีสาน
สมเจนานวิก็ผมนี่แหละตั้งให้ครับ
โอ้โห
จนเป็นที่คุ้นเคยนะครับ ผักดอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้านสัตว์เหลาเฉลิมพลมรคำ นางคำปิวครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีไป
มาเป็นเขยอุบลเต็มตัวแล้ว
อย่าปาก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 
วันที่ 21 22 นะครับเจอกันที่สนามลำน้ำเปล่าครับในนามของพรพระกิษณะนะครับ
เมื่อท่านมีเมียหมอนั่น สุดยอดครับ ไปเจอกับพ่อโนวิมลที่เก่ากันนะ
เอาบนไป4
พญาชนวันซิลีโอครับ
ลำแล้วครับวันนั้น อัครมงคลขุนราชนาวีแล้วก็สาวพิงพระรากร
คุณลานาวี
นะครับให้เกียรติพี่น้องชาวจังหวัดอุบล4 ลำ
คุณลานาวีแก่งเจริญพิบูลครับคุณชมพู
ครับผม
ก็ฐานหมูส่งเข้าประกวด โชคดีมีชัยครับ ขอเสียงปรบมือม่วงอันตรายครับอินทรีสารครับคำปิวครับ
จะทำการแข่งขันนะครับเป็น คู่ต่อจากนี้ไปนะครับพบกับเกรียงไกรวราชครับ สอนพญาเจ้าแม่คำหลาย
ส่งอีกต่างหากครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าถนนครบกำหนดหมายมีป้ายบอกจะเข้าออกบอกระยะพอกะได้ใจมนุษย์สุดคะแนนถึงและไหนเหนือคาดหมายคิดไม่ถึงเมืองระวังวิ่งกระถูขึ้นมาปัดนี้สอถีขึ้นมาน้ำแตกกันเส้นเป็นสองรอยเรือมันต้องเอ็นให้ลาดอัดยาวสาวไทยมาขับปิวเริ่มสักเอาตามหมดตามนี่ตามมายี่ที่แล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าเจ้ากูนี้ประเภท5 ดาว 55 ใบผายไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นเราไม่สั่งมาผมขาแถบระเบิดเกินถึงไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเรือที่ถือเป็นทำเรือในนามของเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทีมไกลราชทีมไกลราชรับผิดชอบลำนางสีแดงวันนี้ต้องมาเจอกับนางคำพิวอินทีสามจังหวัดสามอย่างเริ่มจะเปิดผายหงายมือใส่กันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายท้ายต่อท้ายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างเบียดเริ่มบี้จีมาแล้
เอาแล้วต่างคนต่างมีต่างคนต่างที่ดูตามสายตาว่าในขณะนี้นางคำปิวขยับจะต่อออกมาก่อนเล็กน้อยเกียงไกรราชยังใจเย็นอยู่หัวยังไม่พายพายยังไม่เปิดเอาแล้วไว้กระทบจังหวะยืนมาทันไม่ทันคำปิวแล้วตีกันเพียงออกมาก่อนเล็กน้อยเกียงไกรราชเอาแล้วไว้เกียง
ว
เอาละครับ 100 เมตรสุดท้ายท่านผู้ชมดูนะครับผิวเริ่มหอยาวสาวสายขึ้นมาเริ่มของแล้วก็ขยับลำหนีเห็นไหมล่ะตามบนตามนี่ตามของตีไว้เห็นไหมล่ะตีนางกระปิวหนีนางกระปิวหนีเห็นไหมล่ะตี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 ทำปิวหายแบบมัน
ไกรราชเอา
ทำไหล รวด รวด รวด
เข้า เส้นชัย โอ้ ผ่านสายหูสายตาสำหรับพี่น้องชาวเรือ ไปอย่างเรียบร้อยครับ แต่กรรมการผู้ทรงเกียรติมิรอช้า ดึงเครื่องคิดเลขขึ้นมารวมเลขแล้ว แล้วก็ยกธงให้ร่องน้ำ
สี
น้ำเงิน
น้ำเงินได้แก่นาง
คำปิว
คำปิวแล้วครับเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวแรกประเภท55บายบาย
เที่ยวต่อไปเป็นเรือยาวนั่งไม่เกิน55ฝีกระพาย ร่องน้ำน้ำเงินภูมิลาว่าสอนภรรยาจากหนองกินเพน อำเภอวาริ
มาทำอะไรดีๆมาสอนพยายามถีตูนี่จะนี่เป็นตลอดปลอดภัยหรือไม่
เอาแล้วจะลองปลอดภัยหรือไม่หาสิทธิทุนหาตัวตามสายตาแล้วก็เริ่มมาลำมาไกล
สุดท้ายก็
ลวด
เข้า
เส้น
ชัย
ชัย แม่จะไปถึงเส้นชัยเท่าไหร่นะครับแต่ฝีพายนี่รู้สึกว่า น่าจะยอมความกันด้วยภาษาอังกฤษบอกว่ามาลำมาไกล ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับสอนพญาร่องน้ำน้ำเงินพบกับเจ้าแม่เขาไหลร่องน้ำแดง ผู้ชนะได้แก่เรือสอนพระยาร่องน้ำน้ำเงิน เที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวที่7เรือกลางสายเอนั่งไปเกิน40ฝีกระพาย ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งตรงข้ามนางคำแปลงพบกับเทพอมรินทร์วารี
เอาละครับเป็นเรือประเภทรุ่นพิมพ์นิยมเลยครับประเภท40บายบาย เทพอมรินทร์วารีครับพี่น้องจากบ้านท่าศาลาตำบลทีทวน อำเภอเคืองในจังหวัดอุบล วันนี้เจอกับคู่ต่อกรที่สมน้ำสมเนื้อในนามของเจ้าภาพรูปในนามของนางคำแปลงครับอาจารย์ครับ
อันไอ้สบายพ่อพร้อมครับสบายพ่อพร้อมขณะนี้อยู่ใสนอ มหาโคศกนะครับมหาโคศกเนี่ย ครับ
ที่สนามอบต.หนองแก้วเดี๋ยวรู้ว่าใครเป็นใคร
เอา
เดี๋ยวรู้ว่าใครเป็นใครดูตามทางกันในหนึ่งหัวเมียหัวท้ายเมียไทยเอาละไว้ฟังกันดูดีว่ากับผัวเมียตีกันแล้วเที่ยวนี้กับแม่กับไหนนางขับปีเจ้าแม่มาแล้วนางขับปีนางขับปีหนีไม่ออกจากได้ตรงนี้เจ้าแม่ใครเราจะชกได้แล้วจ้า
เอาละครับร้อยเมตรสุดท้ายครับท่านผู้ชมเริ่มขยับขึ้นมาเริ่มชักตามกันแล้วครับผีเริ่มขยับขึ้นมาเริ่มอัดหนีเริ่มหนีครับปิวหนีเจ้าแม่กำลังตีเจ้าแม่กำลังตีครับปิวหนีพายหนีอย่างเดียวเสียราคาแล้วก็เล็กไปพายไหล ลุด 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 ลุด
เข้าเส้นชัย
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับระหว่างนางคำปิวร่องน้ำแดงพบกับเจ้าแม่คำไหลร่องน้ำน้ำเงิน ผู้ชนะได้แก่ร่องน้ำแดงนางคำปลิว เที่ยวต่อไปเป็นเรือเล็กนั่งไม่เกิน40 ฝี
น่าเก่งอันตรายครับโอ้โหมาเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแต่ว่าชิงแชมป์ก็ไม่เชิงนะครับร่องน้ำแดงม่วงอันตรายจากบางอย่างครับในนามของรับสาวนางคำปิวเจอกับนาคเล็กอันตรายสอนพญาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพังมาในเมื่อคู่ขี้สูสีเบียดเสียดแอดอาร์ตท่านผู้ชมเขาบอกว่าในโลกนี้พออยู่เดียวเป็นอยู่ในคนเดียวหลายก็บ่เป็นเมื่อฟานคือระบุหัวไม่ขั้นเดียวว่าเป็นปลาขั้นว่าหนามูไม่บ่เป็นดาวนาดงแท้แล้วแท้แล้ว
เอาละไว้เอาละว่าตอนนี้มาดูดานนี้แม่ของเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีนั่นคืออุบลราชธานีเริ่มจะเปิดผายหงายมือว่าไล่บทไล่บี้ขี้กันมาตอนนี้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้าต่อท้าผาต่อไปพี่น้องจากวังยางด้วยเป็นขำปิวพี่น้องจากบ้านหนองกินผินนั่นก็สองพระยาเอาละว่ายังหนีกันไม่ออกยังบอกไม่ได้ไปสู้กันมาไปเถียงกันมาตอนนี้ที่ว่าหัวผีหัวท้ายผีซ้ายหัวผีหัวท้ายผีซ้ายตะเกียกตะกายขึ้นมาด้วย55แรงมันใส่กันเต็มลูกทุ่งเอาละไว้เอาละว่ายังกินกันไม่ลงอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อมันจะเกิดจะปล่อยให้มันเกิดไปใส่กันมาแบบเจ๋งๆใส่กันมาแบบนี้จะนี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
ไม่มีใครยอมใครแล้วจ้าดูตามทางเอาไปเรื่องสอนพยาไทยดาวบอกว่าเล็กน้อยถ้าตามตะกอนแล้วนางขับปิวนางขับปิวหัวงามพายพายไปแล้ว จะถือจะขันไม่ขันจานขันไม่ขันสอนสัญญาสอนสัญญาเริ่มตีตีกันเชียงออกไปแล้วก็ไปยังไงลุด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 
เข้า
เป็น
ไทย รอครับฟังผลอย่างเป็นทางการครับ มันจะเหมือนตามสายตาที่เรามองหรือเปล่าครับ เขาบอกว่าบางครั้งก็จะเชื่อในสิ่งที่เห็นครับ เดี๋ยวรู้ครับ คำปิวสอนพญา
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือ 55